สวัสดีเพื่อนๆนะครับ กลับมาพบกันในคลิปที่ 2 ของเรานะครับ ต่อจากตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ Denim Plus นะครับ วันนี้นะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักนะครับกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังจะทำตลาดกันนะครับ ก็คือตัวสินค้าของเราที่ชื่อว่า DENIM Bally Smoot นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าตัว ดีท๊อก นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมารับรู้เรื่องราวกันนะครับว่าทำไม เราถึงจำเป็นต้อง ใช้ตัวผลิตภัณฑ์ Bally Smoot นะครับ หรือตัว ดีท๊อก ด้วยนะครับ วันนี้เรามาทำความเข้าใจแบบนี้กันนะครับ เขาบอกว่าวันนี้ you are what you eat ก็คืออะไรครับ คุณจะเป็นแบบที่คุณกินนะครับ คุณทานยังไงนะครับ คุณก็จะเป็นแบบนั้น เพราะอะไรครับ เราว่าวันนี้นะครับในสังคมของคนไทย เราว่าอาหารไทยอร่อยไหมครับ อาหารไทยอร่อยมากๆ จริงไหมครับ ลองดูนะครับผม คนไทยนะครับ มีแต่อาหารที่น่ากินไหมครับ ข้าวขาหมูเอ่ย จริงไหมครับ ในรูปหมูปิ้งเอ่ย มันเอ่ย อะไรเอ่ยนะครับ เป็นอาหารที่อร่อยไหมครับ อร่อยมากๆนะครับ แต่ประเด็นนะครับ ไอ้อาหารเหล่านี้นี่แหละที่เรารู้สึกเราชอบมากๆเลยนะ ไอ้หมูกรอบเอ่ยนะครับ อะไรก็ได้ที่มันมันๆน่ะ ที่มันอร่อยอ่ะ จริงไหมครับ สิ่งที่มันตามมานะครับ หลังจากที่เราทานไปเยอะๆนะครับ เราจะพบอะไรครับ เราจะพบว่าลำไส้ของเราเนี่ยครับ เกิดเขาเรียกว่าไงครับ เกิดมีของเสียอยู่ในลำไส้เยอะนะครับ หรือก็คืออะไรครับ หรือก็คือเกิดเมือกต่างๆที่อยู่ในลำไส้นะครับ มันเลยเป็นสาเหตุของโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคท้องผูกถ่ายไม่ออกนะครับ ริดสีดวงทวารหนัก มะเร็งลำไส้ ตับหัวใจเบาหวานนะครับ คำถามคือไอ้ลำไส้แบบเนี้ยมันสำคัญยังไงนะครับ เขาบอกนะครับ ถ้าเรานึกภาพไม่ออก ลองนึกภาพตามกักดูนะครับ เวลาเราซื้อซิงค์น้ำมาใหม่อะครับ ท่อน้ำซิงค์ของเราเป็นยังไงครับ สะอาดไหมครับ สะอาดมากๆเลย จริงไหมครับ ตอนเราซื้อมาใหม่โคตรสะอาดเลย แต่พอหลังจากที่เราเริ่มใช้เริ่มล้างจานนู่นนี่นั่นไปสักพักเป็นไงครับ ไอ้ท่อน้ำเรา เริ่มมีสิ่งสกปรกอุดตันอยู่เรื่อยๆ จริงไหมครับ เริ่มมีคราบไขมันเกาะตามผนังของ ท่อซิงค์จริงไหม เหมือนกันครับ วันนี้ลำไส้ของเรานะครับ ตอนเราเด็กๆเนี่ยลำไส้ของเราสะอาดมากๆเลย เพราะไม่มีสิ่งสกปรกเลย แต่พอเราเริ่มโตขึ้น โตขึ้น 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 สิ่งที่เกิดขึ้นคือลำไส้ของเราอะครับ เกิดสิ่งสกปรกมาอุดตัน จริงไหมครับ เกิดเมื่อไขมันมาเกาะตามผนังลำไส้ หลังจากนั้นเวลาเราทานอะไรก็ตาม ต่อให้คุณทานอาหารเสริมดีๆ หรือต่อให้คุณทาน อาหารที่มีคุณประโยชน์ดีๆ สุดท้ายแล้วครับ มันดูดซึมเข้าสู่ร่างกายไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะมันมีเมือกเหล่านี้ อุดตันอยู่ใน เขาไม่ใช่อุดตันสิครับเขาต้องเรียกว่าเกาะอยู่ตามผนังลำไส้ของคุณอยู่ มันก็เลยทำให้เรานะครับดูดซึมสารอาหารได้ไม่ เต็มที่โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับทำยังไงล่ะที่จะให้เมือกเหล่านี้ออกไปถูกไหมครับบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่ขับถ่ายได้ปกติแบบนี้แสดงว่าฉันไม่มีเมือกอุดตันใช่ไหมคำตอบก็คือไม่จริงครับวันนี้นะครับในการขับถ่ายปกติของเรามันก็คือการที่เรานะครับเอากากนะครับ อาหารที่เราทานออกมาแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไปเอาเมือกที่ติดตามผนังลำไส้ของเราออกมาด้วยโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเราเลยจำเป็นที่จะต้องทำการที่เรียกว่าดีท็อกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเขาบอก9สัญญาณเตือนนะครับ ว่าคุณควรดีท็อกแล้วมีอะไรบ้างนะครับ 1. ถ้าคุณเป็นสิวบ่อยนะครับ นั่นคือสาเหตุของการที่ลำไส้ของคุณนะครับกำลังมีปัญหานะครับ 2. อ้วนง่ายนะครับ 3. ลงพุง 4. ผิวหมองคล้ำ 5. ท้องผูกบ่อยๆนะครับ 6. นะครับปวดหัวบ่อย 7. ปากเหม็น 8. แพ้ง่ายแล้วก็ 9 รู้สึกอ่อนเพลียง่ายถ้าคุณมีแบบนี้นะครับนั่นคือคุณควรจะต้องทำการดีท็อกออกมาโอเคไหมครับคุณควรจะต้องทำการทำความสะอาดลำไส้เดี๋ยวนั้นด่วนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับลำไส้นะครับก่อนและหลังการดีท็อกนะครับ ก่อนดีท็อกนะครับส่วนใหญ่ลำไส้เราเป็นไงครับข้างในโอ้โหสกปรกมากๆเลยนะครับใครทานข้าวอยู่อาจจะ ทานไม่อร่อยนะครับเพราะฉะนั้นดูคลิปนี้นะครับอย่าดูระหว่างทานข้าวโอเคไหมครับ นะครับแต่พอหลังจากเราดีท็อกเสร็จเป็นไงครับลำไส้ของเราสะอาดมากๆเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือสาเหตุของการที่เราต้องดีท็อกนะครับเราก็เลยจะได้ยินเรื่องราวของการทำความสะอาดลำไส้มันเยอะมากๆบางคนนะครับใช้วิธีการนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเขาจะมีวิธีหลายๆวิธีนะครับที่ดูแปลกๆแนวๆเยอะแยะมากมายนะครับเช่นบางทีนะครับเอานะครับกาแฟเนี่ยเม็ดกาแฟเนี่ยสวนทางทวาร ฟังแล้วเป็นไงครับ ฟังแล้วเสียวนะครับก็คืออะไรครับทำการสวนทางทวารหนักจริงไหมครับเอาเนี่ยไอ้น้ำกาแฟเนี่ยเข้าไปนะครับเป็นไงครับสุดท้ายมันแค่ทำความสะอาดได้แค่ลำไส้ส่วนปลายแค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้ทำความสะอาดในลำไส้ของเราได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาก็ยังมีอยู่เหมือน เดิม นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่คนหลายๆคนนะครับคิดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเกี่ยวกับด้านดีท็อกขึ้นมานะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าไอ้ตัว DENIM Bally Smoot ของเราเนี่ย มันมีอะไรที่จะทำให้สามารถช่วยให้เราครับทำความสะอาดลำไส้ได้อย่าง เหมาะสมนะครับแล้วทำไมนะครับมันถึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ท้องตลาดต้องการมากๆนะครับแล้วมันแตกต่างยังไงกับผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดโอเคไหมครับ ตัว DENIM Bally Smoot นะครับประกอบด้วยนะครับส่วนผสมอยู่ทั้งหมด 5 อย่างนะครับ นั่นก็คือ Psyllium Husk Powder นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าเทียนเกล็ดหอยนะครับสารสกัดจากผลส้มแขกนะครับมี apple fiber นะครับมีสารสกัดจากพืชตระกูลส้มนะครับมีสารสกัดจากชาเขียว เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าไอสารสกัดเหล่านี้สิ่งที่มันช่วยอะไรได้บ้างโอเคไหมครับเรามาดูตัวแรกกันนะครับตัว Psyllium Husk Powder หรือเทียนเกล็ดหอยนะครับ Psyllium husk คืออะไรนะครับมันเป็นเมล็ดของต้นไม้หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Plantago นะครับ ovata นะครับซึ่งมันมีถิ่นกำเนิดในอินเดียและปากีสถานนะครับเมื่อเรานำตัวนะครับ psyllium husk เนี่ยนะครับตัวเปลือกของมันเนี่ยมาแช่น้ำมันจะเกิดการพองตัวคล้ายๆเม็ดแมงลักนะครับ psyllium husk เนี่ยจะมีเส้นใยที่สามารถละลายในน้ำได้นะครับเมื่อละลายในน้ำนะครับมันจะมีความหนืดเพิ่มขึ้นนะครับคล้ายเจลนะครับสามารถดูดจับน้ำตาลน้ำมันและของเสียส่วนเกินไม่ให้เข้ากระแสเลือดได้นะครับเพราะฉะนั้นรวมถึงช่วยขับถ่ายของเสียในลำไส้ได้ดีและเร็วขึ้น เห็นไหมครับตัว psyllium husk เนี่ยครับมันจะทำหน้าที่ในการกระตุ้นนะครับในการให้ร่างกายของเรานะครับหลั่งอินซูลินนะครับ พอร่างกายของเราหลั่งอินซูลินนะครับเสร็จปุ๊บมันก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับด้านของเบาหวานนะครับพอทานผลิตภัณฑ์ตัว นะครับ Bally Smoot ของเรานะครับ ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณก็จะช่วยต่ำลงอาการเบาหวานของคุณก็จะดีขึ้นนะครับมันก็ยังช่วยดูดซึมน้ำตาลจากทางเดินทางอาหารไม่ให้เข้าสู่ กระแสเลือดมากขึ้นนะครับผมลดระดับคอเลสเตอรอลลดไขมันในเลือดลดการอุดตันของหลอดเลือด จะช่วยทำให้อุจจาระของเราลื่นและเป็นยาระบายชนิดเพิ่มกากอาหาร นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับทันทีที่เราทานตัว psyllium husk ของเรานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือนอกจากคุณจะได้ไปทำความสะอาดในลำไส้ของคุณแล้วนะครับคุณจะได้อะไรครับหนึ่งเลยง่ายๆนะครับก็คือเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดของคุณจะต่ำลงนะครับก็คืออะไรครับ คนที่มีอาการของผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานเนี่ยนะครับก็จะ ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะน้อยลงนะครับเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงจะน้อยลงนะครับที่ง่ายๆครับเรามารู้จักอินซูลินอินซูลินคืออะไรครับมันเป็นฮอร์โมนที่ตับอ่อนสร้างขึ้นมีหน้าที่ในการนำน้ำตาลในเลือดไปส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อสร้างเป็นพลังงาน ผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานหลายคนนะครับจะไม่สามารถนำน้ำตาลในเลือดนี้นะครับไปใช้เป็นพลังงานได้เต็มที่เพราะว่าร่างกายเราขาดอินซูลินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราไปดูของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานหลายท่านนะครับจะต้องมีการฉีดอินซูลินเข้าสู่ร่างกายเพื่ออะไรครับเพื่อให้ ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยครับ น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผม คนที่ป่วยนะครับเป็นโรคเบาหวานเนี่ยจะมีอาการปวดปัสสาวะบ่อยกระหายน้ำอ่อนเพลียเบื่ออาหารน้ำหนักลดเกิดโรคแทรกซ้อนได้ง่ายเช่นโรคติดเชื้อเป็นแผลหายยากโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตและตาเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการทาน psyllium husk มันจะไปช่วยเพิ่มอินซูลินเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับพออินซูลินเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับมันก็จะทำหน้าที่ในการนำน้ำตาลในเลือดเนี่ยไปใช้งานในส่วนต่างๆทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเรานะครับเป็นภาวะปกติ โอเคไหมครับนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมวันนี้นะครับตัว psyllium husk ของเราเนี่ยมันถึงช่วยดูแลสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานได้ด้วยทำให้อาการของเขาดีขึ้นโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัว psyllium husk หรือเทียนเกล็ดหอยเนี่ยนะครับผู้ป่วยที่มีระดับไขมันในเลือดสูงนะครับเขาบอกว่าเทียนเกล็ดหอยนะครับมันเป็น non symmetric นะครับคอเลสเตอรอลนะครับก็คืออะไรครับมีข้อมูลทางคลินิกสนับสนุนว่า สามารถลดได้ทั้งคอเลสเตอรอลนะครับรวมนะครับทั้งลด LDL นะครับและเพิ่ม HDL นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในถ้าคุณทานในระยะเวลานะครับ8สัปดาห์นะครับ มันจะช่วยในการลดระดับไขมันในเลือดของคุณได้สูงมากๆเลยโอเคไหมครับผู้ป่วยที่เป็นท้องผูกเรื้อรังนะครับตัว psyllium husk เนี่ยใช้รักษาผู้ป่วยที่มีอาการท้องผูกเรื้อรังผู้ป่วยโรคลำไส้แปรปรวนนะครับและผู้ป่วยโรคริดสีดวงทวารนะครับหรือผู้ป่วยท้องเสียเนี่ยตัว psyllium husk เนี่ยครับเขาใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการท้องเสียโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ให้อาหารทางสายจะช่วยลดอาการท้องเสียและอุจจาระที่เป็นไขมันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามีงานวิจัย paper รองรับอยู่มากเลยนะครับตัว psyllium husk นะครับอย่างตัวนี้ นะครับจะเป็นตัวงานวิจัยนะครับ paper ที่ ให้การรองรับนะครับว่าตัว psyllium husk เนี่ยมีส่วนในการช่วยอะไรได้บ้างนะครับพูดง่ายๆนะครับเรามาดูตรงที่เขาเรียกว่า conclusion หรือสรุปเลยแล้วกันนะครับข้อสรุปง่ายๆก็คือตัว psyllium husk เนี่ยจะช่วยในการควบคุมอาการท้องผูกท้องร่วงนะครับช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลสูงนะครับเบาหวานความอ้วนนะครับความดันและโรคหัวใจ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันครอบคลุมมากๆนอกจากที่คุณจะได้ทำความสะอาดลำไส้แล้วนะครับ มันจะช่วยในการสิ่งเหล่านี้ให้กับคุณนะครับจากการศึกษานะครับแบบงานวิจัยหลายๆงานวิจัยนะครับ เขาว่ามีจำนวน12งานวิจัยค้นพบว่านะครับวิเคราะห์แล้วพบว่านะครับการรับประทานนะครับ psyllium husk powder นะครับหรือเทียนเกล็ดหอยเนี่ย สามารถช่วยลดระดับไขมันในเลือดชนิดคอเลสเตอรอลก็คือลดระดับคอเลสเตอรอลใน เลือดของเรา โอเคไหมครับและไขมันชนิดที่ไม่ดีก็คือ LDL ลงได้นะครับผู้ป่วยในโรคเบาหวานพบว่าการรับประทาน psyllium husk นะครับช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยหลังรับประทานลดลงได้ไม่สูงมากจนเกินไปนะครับผู้ป่วยที่ป่วยด้วยอาการริดสีดวงทวารหนักเนี่ยจะมีเลือดออกเวลาถ่ายอุจจาระนะครับการรับประทาน psyllium husk powder เป็นประจำอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้อุจจาระอ่อนนุ่มและทำให้เลือดไหลน้อยลงได้นะครับเวลาถ่ายอุจจาระ เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือตัวเด็ดของเราเลยนะครับที่เรานะครับมีไว้อยู่ในนะครับตัว DENIM Bally Smoot หรือตัว ดีท๊อก ของเรานั่นเองนะครับ สรรพคุณตัวที่2นะครับในตัว DENIM Bally Smoot ของเราก็คืออะไรครับสารสกัดจากผลส้มแขกนะครับ สารสกัดจากผลส้มแขกนะครับจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่า HCA นะครับ ก็คืออะไรครับ Hydroxycitric Acid นะครับมันจะช่วยทำหน้าที่อะไรครับ ทำหน้าที่ในการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในการย่อยแป้งและน้ำตาลนะครับเพื่อ ไม่ให้เปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในร่างกาย ช่วยในการควบคุมระดับอะไรครับไขมันในเลือดนะครับช่วยกระตุ้นการทำงานของ L-carnitine ในการเผาผลาญไขมัน มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับรู้สึกอิ่มหรือหิวน้อยลงกระตุ้นลำไส้ให้เคลื่อนไหวตัวได้เร็วขึ้นและขับไขมันนะครับ บางคนนะครับเวลาเห็นสรรพคุณของเราจะรู้สึกว่าอะไรครับเฮ้ยเราใส่ผลส้มแขกไปด้วยนะครับแบบนี้นะครับมันเป็นยาระบายหรือเปล่านะครับสิ่งที่เป็นกังวลของคนส่วนใหญ่เวลาทานดีท็อกคืออะไรครับ ก็คือจะรู้สึกว่าถ้าเราทานต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องวันหนึ่งเราหยุดทานเนี่ยจะส่งผลนะครับเหมือนยา ขับถ่ายหรือยาระบายหรือเปล่าที่ทำให้เราขับถ่ายไม่ออก นะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าไม่ได้ส่งผลนะครับตัวสารสกัดจากผลส้มแขกเนี่ยนะครับเหตุผลที่เราใส่ลงไปนะครับเราใส่ลงไปเพื่อในปริมาณนิดหน่อยนะครับที่ไม่ได้ออกฤทธิ์เป็นยาระบายนะครับแบบนั้นแต่เราใส่ลงไปเพื่อที่ทำให้เวลาคุณขับถ่ายนะครับมันสามารถขับถ่ายได้ smooth ง่ายขึ้นคือนะครับช่วยในการขยับลำไส้ของคุณนะครับทำให้คุณขับถ่ายได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองแต่เราไม่ได้ใส่ในปริมาณที่มากจนทำให้มันเป็น เหมือนยาระบายโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นต่อให้คุณหยุดทานนะครับคุณก็ยังสามารถขับถ่ายได้ปกติโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่เราทำไมเราถึงใส่ตัวผลส้มแขกลงไปนะครับถัดมานะครับก็คือตัว Apple Fiber นะครับ Apple Fiber นะครับจะช่วยในระบบขับถ่ายก็คือครับช่วยการควบคุมน้ำหนักให้ได้ผลได้ดีขึ้นนะครับสนับสนุนการทำงานของระบบย่อยอาหารและลำไส้ในเรื่องของระบบขับถ่ายมีใยอาหารจากธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายชนิดนะครับและช่วยลดคอเลสเตอรอลได้อย่างดีเยี่ยมลดการเสี่ยงต่อการเกิดเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อย่างดีมากๆนะครับ และ ถัดมาก็คืออะไรครับสารสกัดจากพืชตระกูลส้มนะครับหรือ citrus bioflavonoid นะครับสิ่งที่ช่วยได้ดีมากๆก็คืออะไรครับช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญแคลอรี่และเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายช่วยควบคุมและลดความอยากอาหาร เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณทานตัว DENIM Bally Smoot ของเรานะสิ่งที่เกิดขึ้นคือระบบการเผาผลาญของคุณก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับคนที่มีน้ำหนักที่มากนะครับก็สามารถช่วยกระตุ้นการเผาผลาญในร่างกายของคุณได้ดียิ่งขึ้นเลย นะครับและตัวสุดท้ายนะครับที่เราใส่ลงไปก็คือตัว Green Tea Extract หรือสารสกัดจากชาเขียวนะครับ มันช่วยอะไรได้บ้างช่วยในการกำจัดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดลดความเสี่ยงนะครับลดความดันโลหิตสูงลดการอุดตันของไขมันในหลอดเลือดนะครับ ช่วยขับสารพิษและสารอนุมูลอิสระป้องกันความเสี่ยงต่อภาวะการเกิดโรคมะเร็งนะครับ และโรคความเสื่อมของเซลล์และอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับและจะทำให้ร่างกายของเรานะครับรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเกิดจากการกระตุ้นการทำงานระดับเซลล์นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ นะครับส่วนประกอบทั้งหมดที่เราใส่ลงไปอยู่ในตัว DENIM Bally Smoot ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นได้ว่านะครับ ทันทีที่เราทาน DENIM Bally Smoot ลงไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายของเรานะครับนอกจากจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายและดีท็อกซ์ลำไส้ของคุณแล้ว มันจะช่วยในการนะครับลดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดนะครับลดความเสี่ยงของการเป็นโรคนะครับความดันโลหิตสูงลดการอุดตันไขมันนะครับช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกายนะครับแล้วลดอาการเบาหวานนะครับช่วยในการผู้ป่วยของที่เป็นไงครับ ท้องผูกเรื้อรังนะครับหรือเป็นโรคริดสีดวงทวารหนักนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราสังเกตนะครับว่าเวลาเราทานไปเนี่ยมันจะครอบคลุมมากๆเลยในร่างกายนะครับ ถามว่าวันนี้นะครับเราฟังแบบนี้เป็นไงครับน่าใช้มากๆเลยแต่ประเด็นหลายคนจะเกิดคำถามแต่ดีท็อกซ์ส่วนใหญ่ที่เราเคยทาน เป็นไงครับทานยากไหมครับทานยากและบางทีไม่อร่อยเพราะอะไรครับโดยปกติแล้วดีท็อกซ์ส่วนใหญ่ที่เราเจอกันนะครับเวลาเราทานเป็นไงครับเราต้องผสมกับน้ำ นะครับต้องบางทีต้อง shake นะครับต้องเขย่านะครับ แล้วต้องรีบพอเขย่าเสร็จเป็นไงครับดีท็อกซ์ปกติโดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันนะครับทันทีที่คุณชงเสร็จปุ๊บคุณต้องรีบดื่มทันที ถ้าคุณไม่ดื่มเป็นไงครับ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นวุ้นขึ้นมา โอเคไหมครับมันก็จะคือตัวไฟเบอร์ของเขาเนี่ยก็จะพองขึ้นมาพองขึ้นมาเสร็จเป็นไงครับ อืดขึ้นมาน่ากินไหมครับ บางทีเรารู้สึกว่าไม่น่ากินเลยจริงไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับดีท็อกทั่วไปเนี่ยเวลาเขาชงเสร็จเนี่ยครับคุณจะต้องรีบดื่มเลยเพราะคุณดื่มเสร็จปุ๊บสิ่งที่ตามมาคุณต้องทำไงครับ ดื่มน้ำตามให้มาก นะครับก็คือทานน้ำตามให้มากเพื่ออะไรครับเพื่อให้ไฟเบอร์มันพองตัวให้มากจริงไหมครับถ้าคุณดื่มน้ำตามน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไงครับ ท้องคุณก็จะเกิดอาการอืดเป็นกลายเป็นคนท้องผูกถูกไหมครับทำให้มันขับถ่ายออกมาได้ไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่แปลกนะครับเวลาคุณทานดีท็อกซ์ส่วนใหญ่เป็นไงครับทานยากมากๆจริงไหมครับคือต้องชงเสร็จต้องรีบดื่มดื่มเสร็จต้องทานน้ำดื่มต่ออีกเป็นลิตรเลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันออกผลได้สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือดีท็อกซ์โดยทั่วไปนะครับแต่จุดแตกต่างของเรานะครับก็คือตัว Bally Smoot นะครับมันจะเป็นดีท็อกที่ละลายได้กินง่ายมากๆและละลายง่ายโอเคไหมครับ ดูอย่างตัวอย่างที่กั๊กให้ดูนะครับก็คืออย่างแก้วซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตัวดีท็อก DENIM Bally Smoot ของเรา ทันทีที่คุณชงนะครับหลักในการชงก็คือคุณเอาแก้วน้ำประมาณนี้ครับใส่น้ำเย็นลงไปก็ได้นะครับอย่างตัวผมเองผมจะใส่น้ำเย็นลงไปเพราะอร่อยนะครับแล้วคุณฉีกซอง DENIM Bally Smoot นะครับเทใส่ลงไปนะครับแล้วก็คน นะครับ แค่คุณคนแค่นั้นครับมันก็จะละลายในน้ำนะครับ คุณนะครับค่อยๆจิบทิ้งไว้ได้นะครับเพราะว่าตัว Bally Smoot ของเรานะครับทิ้งเอาไว้เนี่ยจะไม่เกิดเป็นวุ้นขึ้นมานะครับจะเป็นเหมือนน้ำผลไม้ปกติทั่วไปเลยนะครับเหมือนน้ำองุ่นรสชาติเหมือนน้ำองุ่นน้ำผลไม้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณทานเนี่ยคุณอาจจะจิบนั่งทำงานแล้วก็จิบน้ำผลไม้ตัวนี้ครับตัว DENIM Bally Smoot ลงไปได้โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นครับมันง่ายต่อการทานมากๆนะครับเพราะรสชาติอร่อยเหมือนน้ำผลไม้ทั่วไปนะครับแล้วดื่มเสร็จ คุณไม่จำเป็นต้องทานน้ำให้เยอะนะครับคุณดื่มเสร็จแก้วหนึ่งก็จบแล้วโอเคไหมไม่ต้องไปกินดื่มน้ำต่อเป็นลิตรนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับนี่ครับตัวอย่างของคนที่ใช้ DENIM Bally Smoot แบบ เห็นชัดๆมากๆนะครับเรื่องของการที่ทานแล้ว หุ่นดีขึ้นนะครับวันนี้เราคงไม่มีตัวอย่างของตัว นะครับ อุจจาระมาให้ดูนะครับผมว่ามันอาจทำให้กินข้าวไม่ลงกันนะครับแต่วันนี้นะครับผมมีตัวอย่างให้ชมกันนะครับอย่างพี่ท่านนี้นะครับชื่อพี่ชอนะครับพี่ชอนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนถามว่าอ้วนมากไหมก็ไม่ได้อ้วนมากจริงไหมครับผมเป็นคนที่นะครับดูแลร่างกายนะครับก็พยายามนะครับปั่นจักรยานเป็นคนชอบปั่นจักรยานมากๆเลยนะครับ เชื่อไหมครับพี่จอเนี่ยทานตัว DENIM Bally Smoot ของเราไปนะครับภายในระยะเวลาแค่ประมาณ3นะครับไม่เกิน5วันนะครับ พี่ชอเองนะครับน้ำหนักลดลงมา2โลนะครับเอวหลวมขึ้นเลยนะครับก็คืออะไรครับก็คือขับถ่ายออกไปนะครับก็คือครับ2กิโลที่อยู่ในลำไส้เราเนี่ยออกไปหมดแล้วนะครับก็คือของเสียในร่างกายนั่นเองนะครับแต่เมื่อก่อนเป็นไงครับอ้วนไหมครับ เมื่อก่อนก็ไม่ได้อ้วนมากนะครับแต่ว่าในกระเพาะของเราเนี่ยไม่เคยถูกการดีท็อกเลยของน้ำหนัก2กิโลของเราเนี่ยมาจากอุจจาระล้วนๆหรือพูดง่ายๆก็คือขี้ล้วนๆเลย2กิโลนะครับหลังจากทานเสร็จนะครับพี่ชอนะครับถึงตั้งขั้นต้องไปเปลี่ยนกางเกงเลยกางเกงสแล็กนะครับเพราะว่ากางเกงหลวมลงมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนอกจากที่มันจะช่วยในการดีท็อกแล้วนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะลดพุงของคุณตัว DENIM Bally Smoot เนี่ยมีส่วนช่วยในการลดพุงของคุณได้ดีมากๆนะครับคำถามที่คุณจะเจอ บ่อยๆเลยนะครับ ก็คืออะไรครับ ตัว DENIM Bally Smoot เนี่ยครับหยุดทานจะทำให้ขับถ่ายไม่ออกหรือเปล่านะครับ ถ้าเราฟังมาตั้งแต่ต้นเป็นไงครับ เราจะตอบได้เลยนะครับว่าไม่ส่งผลแน่นอนนะครับ เพราะอะไรครับ Bally Smoot ของเราไม่ได้มีส่วนผสมของยาถ่ายนะครับ แต่มันคือการเติมไฟเบอร์ธรรมชาติเข้าไปให้ขับถ่ายได้ดีขึ้น ถ้าเขาถามว่าเฮ้ยไอตัวสารสกัดจากส้มแขกเนี่ยมันคือยาถ่ายไม่ใช่เหรอ มันเป็นยาระบายไม่ใช่เหรอ ถ้าหยุดทานจะมีผลไหม ตอบไปเลยนะครับว่าไม่มีผลเพราะปริมาณที่เราใส่ในปริมาณที่น้อยมากๆ เราใส่ในปริมาณแค่ทำให้มันขยับลำไส้และทำให้มันขับถ่ายได้ง่ายขึ้น smooth มากขึ้นแค่นั้นเอง แต่ไม่ได้ใส่ไปในปริมาณที่ออกฤทธิ์เป็นแบบยาถ่าย โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ต่อให้วันหนึ่งคุณหยุดทาน การขับถ่ายของคุณก็จะเป็นปกติเหมือนกับที่คุณเคยเป็นนั่นเองนะครับ ถามที่2นะครับ ที่จะเจอบ่อยมากๆนะครับ ที่ผมจะเห็นมีคนถามผมมากๆ Bally Smoot เนี่ย นะครับ สามารถทานได้ทุกวันหรือเปล่านะครับไอตัวดีท็อกเนี่ยของเรานะครับ สามารถทานได้ทุกวันหรือไม่นะครับคำตอบนะครับก็คือสามารถทานได้ทุกวันนะครับ เพราะถ้าเราดูดีๆ มันก็คือไฟเบอร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามื้อไหน คุณเองเป็นคนที่ทานผักน้อยมื้อนั้นนะครับ หรือวันไหนคุณทานผักน้อย คุณก็ทาน Bally Smoot เข้าไปเพิ่มนั่นเอง หรือมื้อไหนที่คุณออกไปทานหมูกระทะนะครับ ที่เป็นอาหารอะไรที่มันเยอะๆแบบเนี้ย กลับมาคุณก็ทาน Bally Smoot นะครับ อย่างตัวกั๊กเองเนี่ย กั๊กจะทานนะครับ ในวันที่เราออกไปทานบุฟเฟ่นะครับ หรือวันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทานเนี่ย นะครับ พวกหมูกระทะปิ้งย่างเยอะๆเนี่ย ผมก็จะกลับมาก็จะทาน Bally Smoot นะครับ เข้าไป นะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถทานได้ทุกวันเลยนะครับ ไม่ได้ส่งผลนะครับ ก็เหมือนกับคุณเติมไฟเบอร์นะครับ Bally Smoot ใช้เวลาเท่าไหร่จึงเห็นผลนะครับ ถ้าเป็นคนแบบธาตุปกติเลยนะครับ ระยะเวลาในการออกฤทธิ์ของมันจะออกฤทธิ์อยู่ประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ หมายถึงว่าถ้าคุณทานไปแล้วคุณนับเวลาเลยนะครับ 7 ชั่วโมงเนี่ยมันจะช่วยของคุณนะครับทำให้คุณขับถ่ายออกมานะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ธาตุหนักมากๆนะครับ อาจจะเลย 7 ชั่วโมงนะครับ บางคนอาจจะใช้เวลานะครับประมาณ 8-9 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นลูกค้าบางท่านที่ผมเจอนะครับ ก็คือธาตุหนักมากๆเลยนะครับ เป็นคนที่ท้องผูกมานานมากๆนะครับ ทานไปวันแรกนะครับ อาจจะยังไม่เห็นผลนะครับ แต่ให้เราทานต่อวันที่2นะครับ ก็คือวันที่2เนี่ยจะเห็นผลขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่มัน สะสมหมกไว้อยู่ในลำไส้ก็จะออกมานะครับ นี่เป็นเฉพาะคนที่เป็นท้องผูกเรื้อรังและธาตุหนักมากจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าวันที่2เราเกิดการขับถ่ายขึ้นมานะครับ แนะนำอย่าเข้าห้องน้ำต่อนะครับ อาจจะรับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์มากเกินไปนะครับไม่แนะนำให้เข้าต่อนะครับเว้นระยะนะครับแล้วค่อยเข้าต่อนะครับ อย่างที่4นะครับคำถามที่4ก็คือ Bally Smoot ทานเวลาไหน ดีที่สุดเราควรทานเวลาไหนนะครับ ตอบง่ายๆนะครับคือคุณสามารถทานเวลาไหนก็ได้ครับแต่ให้เรานับเวลาที่ มันจะออกฤทธิ์นะครับก็คือนับเผื่อไป7ชั่วโมงโอเคไหมครับแต่โดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมจะเป็นคนทาน Bally Smoot ก่อนนอนเพราะอะไรครับเพราะเวลาเราตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็จะสามารถขับถ่ายได้ปกติเลยนะครับช่วยกระตุ้นทำให้ร่างกายเราขับถ่ายในเวลาปกติได้เลย นะครับแต่บางคนอาจจะทานตอนเช้าแล้วแต่เราโอเคไหมครับคุณสามารถทานตอนไหนก็ได้นะครับแต่แค่ให้คุณนับไปประมาณ7ชั่วโมงนะครับนั่นคือเวลาในการ ออกฤทธิ์นะครับ แล้ว DENIM Bally Smoot นะครับ1กล่องเนี่ยทานได้กี่วันนะครับ1กล่องของเรานะครับจะมีทั้งหมดอยู่12ทานได้ทั้งหมดอยู่10วันนะครับ ราคานะครับนั่นก็คือ1กล่องเนี่ยครับก็คือ 1,075 บาทนะครับทานได้เต็มๆ10วันเลยโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกเลยเป็นราคาที่ไม่ได้แพงและสู้กับท้องตลาดได้ง่ายมากๆเลย นะครับแล้วการทำให้ทานง่ายนี่ก็คือทานง่ายมากๆบางยี่ห้อนะครับมูลค่ากล่องนึงเนี่ยสูงถึง 2,000 กว่าบาทเลยนะครับในแบบที่มันเป็นดีท็อกปกติทั่วไปเพราะฉะนั้นนะครับตัว DENIM Bally Smoot เนี่ยเราถูกออกแบบเพื่อเข้าใจของคนที่ต้องการดีท็อกและต้องการผลิตภัณฑ์ที่ทานได้ง่ายและเห็นผลได้ ง่ายและชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะครับคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการจะลดน้ำหนักนะครับผมแนะนำว่าถ้าคุณอยากเห็นผลได้เร็วนะครับคุณทาน Bally Smoot นะครับก่อนนะครับสักประมาณ5วันติดต่อกันหลังจากนั้นนะครับคุณไปทานตัวผลิตภัณฑ์เดนิมพัทนะครับมันจะทำให้คุณนะครับเห็นผลในการลดน้ำหนักได้เร็วและชัดเจนขึ้น โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับในผลิตภัณฑ์ตัวที่2ของเราก็คือตัว DENIM Bally Smoot นะครับผมให้คิดง่ายๆนะครับวันนี้ถ้าคุณอึไม่ออกนะครับบอกเรานะครับ Bally Smoot ช่วยคุณได้นะครับอึไม่ออกให้บอกกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับอยากจะให้ตัวเรานะครับเป็นคนหนึ่งนะครับลองเริ่มต้นนะครับใช้ผลิตภัณฑ์นะครับให้เกิด inner นะครับให้เกิดผลลัพธ์กับตัวเองและคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ขายสินค้านะครับได้ง่ายมากๆนะครับ พี่ชอนะครับเริ่มต้นจากการที่ลองใช้ผลิตภัณฑ์ Bally Smoot ของเรานะครับเชื่อไหมครับในเดือนที่ผ่านมานะครับพี่ชอเนี่ย ขายตัว Bally Smoot นะครับ ได้เยอะมากๆนะครับร่วมๆนะครับ 20-30 กล่องเลยนะครับจากการที่มีคนมาทักเองนะครับว่าเฮ้ย ไปทำอะไรมาทำไมหุ่นดีขึ้นโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับไม่ว่าคุณนะครับจะเป็นตัวแทนของเรานะครับคุณจะไปขายในอินเทอร์เน็ตหรือคุณจะไปขายกับคนที่คุณรู้จักนะครับวันนี้คุณจะขายไม่มีทางขายได้เลยถ้าคุณไม่ลองใช้กับตัวเองนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับอยากฝากไว้นะครับลองเริ่มต้นใช้ผลิตภัณฑ์กับตัวเองนะครับแล้วมันจะทำให้คุณนะครับ เห็นผลกับผลิตภัณฑ์ได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วยังไงนะครับ ดูคลิปนี้เสร็จนะครับ อย่าลืมกลับไปทานผลิตภัณฑ์นะครับ ให้เกิดผลลัพธ์นะครับ แล้วอย่าลืมศึกษา ในคลิปถัดมาในคลิปที่ 3 ของเรานะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวนะครับของการ เบสิกพื้นฐานต่อการอินเทอร์เน็ต แล้วว่าถ้าวันนี้คุณต้องการจะเริ่มต้นในการค้าขายออนไลน์ นะครับ สิ่งที่คุณต้องเข้าใจนะครับ Line Instagram นะครับ Facebook เนี่ยจะช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับ ศึกษาในคลิปถัดไปนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ พบกันในคลิปถัดไปยังไงวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ